ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุปัญจวัคคีย์มาแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนสุดสองอย่างนี้ อันบรรพชิตไม่ควรเสพ ส่วนสุดสองอย่างนั้นเป็นไฉนคือ การประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลาย เป็นของเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ หนึ่ง การประกอบความลำบากแก่ตนเป็นทุกข์ ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ หนึ่ง ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลาง ไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดสองอย่างเหล่านี้ อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว กระทำจักษุ กระทำญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลางนั้น เป็นไฉน คือ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แหละ ซึ่งได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ เพียรชอบ ระลึกชอบ ตั้งใจชอบ ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลางนี้แล อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว กระทำจักษุ กระทำญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกขอริยสัจนี้แล คือ ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความประจวบด้วยสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้แม้ข้อนั้นก็เป็นทุกข์ โดยย่อ อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้แล คือ ตัณหาอันทำให้มีภพใหม่ ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ความเพลิดเพลินยิ่งนักในอารมณ์นั้นๆได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ทุกขนิโรธอริยสัจนี้แล คือ ความดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั่นแหละ ความสละ ความวาง ความปล่อย ความไม่อะไร ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้แล คือ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8ประการ ซึ่งได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขอริยสัจ จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนั้นควรกำหนดรู้ จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนั้นเรากำหนดรู้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขสมุทัยอริยสัจ จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจนั้นควรละ จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจนั้นเราละแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนั้นควรกระทำให้แจ้ง จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนั้นเรากระทำให้แจ้งแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้น ควรเจริญ จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมะที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้น เราเจริญแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ญาณทัศนะ ความรู้ความเห็น ตามความเป็นจริง มีวนรอบสามอย่างนี้ มีอาการ12ในอริยสัจสี่เหล่านี้ของเรา ยังไม่บริสุทธิ์เพียงใด เราก็ยังไม่ปฏิญญาณตนว่า เป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดา และมนุษย์เพียงนั้น ก็เมื่อใดญาณทัศนะ ความรู้ความเห็น ตามความเป็นจริง มีวนรอบสามอย่างนี้มีอาการ12ในอริยสัจสี่เหล่านี้ของเรา บริสุทธิ์ดีแล้ว เมื่อนั้น เราจึงปฏิญญาณตนว่า เป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ก็ญาณทัศนะได้บังเกิดขึ้นแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติที่สุด บัดนี้ภพใหม่ไม่มี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธวจนะนี้แล้ว ภิกษุปัญจวัคคีย์ปลื้มใจ ชื่นชมภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค ก็เมื่อพระผู้มีพระภาค ตรัสไวยากรณภาสิทธินี้อยู่ ดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากธุลีปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแก่ท่านโกณฑัญญะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดา ก็เมื่อพระผู้มีพระภาค ทรงประกาศธรรมจักรแล้ว พวกภุมมเทวดาได้ประกาศว่า นั่นธรรมจักรอันยอดเยี่ยม อันพระผู้มีพระภาคทรงประกาศแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสี อันสมณะพราหมณ์เทวดา มารพรหม หรือใครๆในโลกประกาศไม่ได้ พวกเทพชั้นจตุมหาราชได้ฟังเสียงของพวกภุมมเทวดาแล้ว พวกเทพชั้นดาวดึงส์ได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นจาตุมหาราชแล้ว พวกเทพชั้นยามาได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นดาวดึงส์แล้ว พวกเทพชั้นดุสิตได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นยามาแล้ว พวกเทพชั้นนิมมานรดีได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นดุสิตแล้ว พวกเทพชั้นปารนิมิตวสวัตตีได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นนิมมานรดีแล้ว พวกเทพนับเนื่องในหมู่พรหม ได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นปารนิมิตวสวัตตีแล้ว ได้ประกาศว่านั่นธรรมจักรอันยอดเยี่ยม อันพระผู้มีพระภาคทรงประกาศแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้พระนครพาราณสี อันสมณะพราหมณ์เทวดา มารพรหมหรือใครๆในโลกประกาศไม่ได้ โดยขณะนั้นโดยครู่นั้น เสียงได้ระบือขึ้นไปจนถึงพรหมโลกด้วยประการฉะนี้ ก็หมื่นโลกธาตุนี้สะเทือนสะท้านหวั่นไหว ทั้งแสงสว่างอันยิ่งหาประมาณไม่ได้ ได้ปรากฏแล้วในโลกล่วงเทวานุภาพของพวกเทพพยดาทั้งหลาย ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาค ได้ทรงเปล่งอุทานว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ เพราะเหตุนั้นคำว่า อัญญาโกณฑัญญะ จึงได้เป็นชื่อของท่านโกณฑัญญะ ด้วยประการฉะนี้ แล